อย่าตกกันไปอ่ะว่าตกกัน
เจ้าเฮ้ยเจ้าเฮ ฟังต่อเมโตลุ่มตีถิ่มไปก็ไม่เดอมาจ้างสุกเฮอไว้เดินหาตามกิ่งเด้งเพลงมีกาหินมองเถ่าซบเล็มโซลาต้องดูตามกิ่งการค่าเก่าใส่มาคำลิมปีเสเรมีนาดเมนมันมันตุนโตเต่าดื่มดำเดเมอเทมปะจึงพัดเดมกว่างไฟถาดเสียงตอม หนาบาดเดียววันนี้กันว่าจับตาหินสองขอนปีกวยหาวหุงเล็กเกนาด ยกอาดขึ้นวางกิ้วเละหินตินเกิกเพียวดินมาตีตามใจปีมัดเอาหินหางยาวและมาตุ่มอมโจเสียงดอยกับจึงใส่หินหน่อยตับปอดโคงในปีก็เมื่อหายอดต้องกุยมกไฟเมื่อตาเปื่อยไปถึงเกยใส่ถุยขาวน้อยก็โจอีนางจีมอันว่าหินมองเถ่าหางยาวนางจองมักเบามากปีหักหลาสังยอดน้องปีก้อยเสาะหาแทง
ได้ยินสองตัว อ๋อยิงตัว
หนาบาดเดียววันนี้กันว่าแสงเคยมักงูใส่จะไปหางเล็มปันคำปีเลยกวยไปอหาคุมใหม่นางอย่าไปใหม่ใจเตละกวยนางนอนกินอันวันก็เลยยินเมื่อตีมีกะจินฟานเลืองนี่หางดอกกับติ้งสาหอกน้อยฟักขี่ใส่ปีเมื่อตาดีกินเตมกไฟอย่าเมื่ออุ่นพี่ก็บัจังจ้าตุงด้วยกันกาอย่าเปื่อเงินคำอายเบาลายและปีเอ้ยวันสันพอนี้ซุ่มกับงูเลควายอยู่หออยู่เดินเบาใดใครใส่สิ่งตึงซ้ำหนาตีลักทานปานีปีก็มากดตังเลืองโบหันเอวกินสอดอย หน้าบาดเดียววันนี้เดี๋ยวเสียงยอดหลามาพลอยไหลขอล็อกตาปีก็มาเจ็ดจ้าถ้าฟังกำนี่ดูหยาบกำปากหลาลาดเลี้ยวปีจัดดีโกปอตีหลาก็เสียงเอ๋ยปอตีปตีน้ำถุมลีควันละบตีน้ำถุมลีควันไหลกำไปแล้วกำมาก็ดียาอียอดหลาวาแล้วคุณนี่ได้เจ็บข้าวนาวกันโดดมาไขสันตันในธรรมในกาผึกอย่าบาสุดตึกได้ทำปีลาขึ้นเข่าเข้าพร้อมเวงตีบสางใสขึ้นมาทำไปแถมสองตีเลยสองปอกปีนี้ออกจากปุ่นตีนี่มันเคยปบยาภัย
มาได้หมดแสงยอดเออเจ้าปอปอถามหนึ่งถามสองกูเก๋สองเตือผมเลี้ยวไป
หน้าบาดเดียววันนี้เรื่องอันใดเป็นอันใดแห่งใจเลยเบาลูมาครับอูปีน้องปันคำปียอมโตวันนี้นามาจึงเลยโจเมื่อนาเปนาโคไก่เมื่อเมืองฟ้าขับไตหนาปีน้องตั้งเตน้อยโปเท่าลาเคยลู่เล็ดเลวปัญญาเซลเลแต่ได้ลงเลวปันคำเกี่ยวฟังน้องก็ดูหนังเบาคึดขับกึดไว้เลยเหมือนกุนปากขัดคู่ยังไอปอกัดเหมือนเสียง
ถามหลายออกขาดเก๋หนาวนี่เนาะเจ้าหนาวเด้อเก๋ที่เจอเลยอ่ะ
หน้าบาดเดียววันนี้นางมาเป็นจิตใจและเสือร้องกำตันออกจากบ้านมาแล้วได้ปบยากันเตอนี่ปีกวยเลงตังหันดุยกำไตและเสียงบอกมียาน้องลักไอเสียงยอดเลยมีมียำมือกาเข้าใสเจ้าจีวังเลยดับวอดละตอดไตลุ่มฟ้าเข้าสู่เมืองพุ่มยำมือตันเลยมาทุงตุนขึ้นงำก็ไม่เดอถึงมือไข่หักใดขึ้นนี่เลยนำจึงหาหน่วยอุ้งกียำมือตันเละไหลไปเสดุยกุ้งกาเลเมใหญ่อันว่าไข่ถุนหนึ่งบุญละตั้งเตเก้ายันไกกันเดกิโยดปินทาบุญละตั้งเตเก้านี่ไปจองเก็บเอาอันว่าไข่ถุนสองอันดีดูไหลลองดุยเมนำยันกันไกนี่เดกิโยดปินทาไข่ถุนสามถุนสี่ถุนห้าบุญละตั้งเตเก้าก็เส้นเต้าเหมือนกัน หน้าบาดเดียววันนี้จงว่ายานไกลกันเด็กกิโยดปินทาและเตปืนเมื่อเก่าบุญละตั้งมีไว้จงว่าได้เกิดข้างจัดตีเมืองใด จองปินไพเละเก็บงำเอาและเพชรซิมเมื่อเก่าอียอดลาทำเย้าปีก้อยบอกตั้งดีอันว่าไข่ทุนหนึ่งยันไกกันก่อได้ยศหนึ่งปินทายังมีกากุเสนทะเจ้าเมื่อหันและปินเมนับเตเจ้าเมเลงปินไก่โตงามติดตามได้ยิบงำโปฟิดเตอนี่ปินเหตุหือปันน้อยก้อยบอกกำดีอันว่าไข่ทุนสองไหลลองโดยเมนำยันไก่กันก็ได้สองโยดปินทาและปีเอ้ยวันยังมีเมเต่าใดมาไว้ตันจริงลมลาหักษาไว้จุมปูที่ดอนใหญ่
อ่ะก็ช่วยไผก็ฟังเตะกันนะ
หน้าบาดเดียววันนี้อันว่าไข่ทนซ้ำไหลลองดุยเมน้ำก่อยันไกกันได้สามโยดปินทายังมีเมโวเท่าเอาตุนรุงตาตันหักได้หันเลี้ยวเก็บเศษลมลาหักษาไว้จุมปูที่ดอนใหญ่อันว่าไข่ทนสีบุญละตั้งเตเก่าไหลกว่าไตเมน้ำก็ยันไกกันได้สีโยดปินทายังมีนางเก่งขึ้นว่าปฏิโกตามีเลลาเอาโตลุงตาตันก่อตาพอยิ้มหันเลี้ยวนางยอดเก็บเอาบุญละตั้งเตเก่ามันเบากว่าเมืองใด น้องลักไอขึ้นเลปีบอกนางไป อันว่าไข่ทุนหายันไกกันก่อได้หาโยดปินทายังมีงูจังไลเลเท่าโตลงเก็บฟีดตันจิงได้กับไว้ตุนตันเบาไล หักษาไว้ปีเดินหลายๆขบยามนั้นตันลดได้ขึ้นนี่กายเกิดปินกุนบะเดวไว้ดุนได้ปินดุยสปันยูหานอปีมาติดต่อเกปันน้องและก็จื้อกำใจ ปังเบกาเขาใส่เจ้าเอาตุนดับวอดละตอดไตดุมฟ้าเข้าสู่เมืองพุ่มอันว่านังกานั้นตันเอาเปียงสะ ขึ้นเด ขึ้นว่าได้เอาเปียงเตปืนเมื่อเก่าบุญละตั้งเตเก่าได้เอาเตียงเปียงสังอันว่าตินกาอันดีดูบุญละตั้งมีไว้เปิดเอาเตียงเปียงสังอันว่าตับไตพร้อมคงในใส่อ่อนบุญละตั้งมีไว้เปิ้นเอาผีกเปียงสังอันว่าคุณกานี่ดูเปิ้นเอาเปียงสังและเพในโลกกว้างอันว่ากวักโอกานี่ดู บุญละดังเตเก่าเปิ้นอาเตงเปงสังสุบกาตังมีไว้เปิ้นอามิดปินสังปีก้อยใครไปแล้วตามกำเนี่ยจับแม่นวังเกวียนหลายอดน้องก็โกน้องเบาปึงวันนี้ปีมาขับกลางคืนเสบอเป้งตอลา
เอาสู้เอา มาหายกันเลย รับแล้วนี่มันตอนแรกคนนี้
นาบาดเดียววันนี้มียาหลายอดน้องจะปีเอ๋ยมีมีอันว่านังกานั้นปืนเอาเปียงตึงอันว่านังธรรมขันเลเจ้าปูนอนนังเก่าอันว่ากวักโอกาตันเอาเปียงกวักนำเมือกเจ้าเดนดานังเก่าอันว่าสุบกานั้นได้ปิ้นปีกับเอียงเล็กจานกุนพันเต่าเมืองยองเลยกวยบอก
อะก็ตอกกอกเชยบ่มีไฟหรอกเลยบาย
นาบาดเดียววันนี้อันว่าขากานั้น
ฮะ นี่ก็ไอ้ตัวเดียวแหละ
สปัญญูเจ้าเปียงไว้ได้ปิ้นควันเต่าเล็กเกี่ยวแดนดาลิมปอดอันว่าตับกานั้นได้ปิ้นอัฐยาวอัฐโกงมุดหนึ่งจางขับลงเลยนะก้อยจำชื่อกำปีตันอันว่าไตกานั้นได้ปิ้นอัฐมุนอัฐแตนปีมาเปลี่ยนกำเกตวยจอมก้อยจือมือตกมือปบยาแทงอันว่าใส่กานั้นสปัญญูตันเอาเปียงซอยอันว่าใส่สนองเกี่ยวยังทำปุกหอพี่ก้อยติดต่อกี่ปันน้องเลยเสียงอีทำมาอันว่าคุณกานั้นได้ผู้พาพร้อมลำเตนเข้าตอกพี่ก้อยคัดบอกหือเปิ้นลู่ตามออกในธรรมอันว่าเลือดกานั้นได้ปิ้นนำหักเจ้าอทุกธรรมเบอร์ก่อน
ใจก็ไม่ค่อยว่าไป เปิ้นก็ว่าใจสมมุติอ่ะต้องเนี่ย เหมือนว่าใจซ้ำละ
นาบาดเดียววันนี้พี่ก็เบาหอนได้เคยรู้และสังยอดขับปินขับกินไว้เลอใจเลยหลายขบเดี๋ยวมาปบอูยอดน้องโจเอาเกี่ยวปันน้อยติดไตเคอแนวนางมาว่าพับเพียวพร้อมในธรรมได้เวียงตีบ ลิบหลุนเกี่ยวปันน้อยติดติดไตจอมมือเตอนี่ปีไกวเฟือกินอ่อยสนไส้ขอพอย แม่เมื่อนามาขับอ่อยอูปีน้องสุดขีดปัญญาปีไกวว่าจ้าตานตัวลายเลยเสียงยอดไกวบอกหือนางดูตามออกในธรรมฟังตาเมโตไก่ผูตินเลียนลีก็โกแห่งกุนแหม มันจางจะมาจิเลใจไปบุมยุ่มลับลี มาเอาเฟือหีหุ่มบังล้อมจอดตุนมันก็โกกุนเห็ดปินการเลงอินทีนี่อุนสาโกเปิ้นขากินจินเลงเค้กยามงายเดี๋ยวนี้จะตีตั้มยายห้องในธรรมวิเศษ อันว่าโคเตดเกี่ยวขเจเก้าที่ไขคางเวงคานปีไกวยิบใบลานเลยออกมายืนหนาอันว่าปลาพร้อมตั้งหากับหมูอินทีอันว่าสะจังอันว่าสัจกียังมีพร้อมล้อมกันปอสี
เอาใครอาก็ไม่ตกใจ
นาบาดเดียววันนี้อันวัตถุขสัจจะเลสมุตาสัจจะนิโลภาสัจจะ เลมกาสัจจะอันว่าพระปินเจ้าเล่าไว้เต็มเตกเนซอนพี่ก็ใครกวนตานในธรรมไปเฮเกินปี
อืมตัวนั้นก็ได้ไขควันแต่ในทำนี่ที่น้อง ในทำนี่มีสองมาเตะจ๋า ไม่ตอบดีๆเนาะ
นาบาดเดียววันนี้กันว่าสติไปพอด้วยเวงตีบลากไวลีเฝ้าเฟดโค ปีไกวจัวเซ็งไปเลเวงตีบกวางไปตัวเงินแถบห่อจัดล่างควันหอยออกดิมปินพิมพ์นำต้องดินเล็ดตกยอดกันว่านักให้ไปจอดห้องเวงตีบกว่าโจลาเอวไป ปีไกวจัวเปียงใส่ใจไปเลเวงตีบกวางมันว่ามือควันใส่ปันคำไอแล้วก็ยิบขาเจหำมามือควันกว่าปีก็ยิบกาโซ ยกต่อเขาเลยขาเจบิดดิวปังบิดกำหนึ่งก่อแน่นเสียงขาลาคาคีกแน่นสะอึดอึดอาดอาด
มึง
กันว่านะใครไปพอดุยเว้งติบกวยฟังปีบอกไป
เอ้ยก็ตีอะไรอ่ะ เฮ้ยเลย กะเจ๊ฮับมาพี่จัง เจียมาไปจังเลย
อ่า这个一个怪呢，
โอ้โหกะเจ๊ฮับมา
你个怪啊，这个。
นาบาดเดียววันนี้พี่ก้อยจัวเปียงใส่ใจเขาเว้งงามในพระสุดกันว่าไผเลใดไปเกิดห้องตีนั่นก็ปินเตโกโซนาบุญพี่ก้อยจัวตามุนเสงไปเลในเวงกว้างเม็ดปีก้อยจัวหลางามจ้างเข้าสู่เวงคำปีก้อยว่าตามกำดุยขึ้นว่าพร้อมเนวตังเลตามไต อันว่าตังสีสินมีไว้เปิ้นก็เพียงผ่านกลางเวงลาบเป ความเว้งใจเลเลงลาบมีกาดดีโคกาผ่าติดเลจันนางไกวเห็นตุนเลโตมีตึงโหตินความตึงมือซบปากควันตั้งเก่าหักตั้งมีไว้ยาหือบาปมากายสปะอันตรายไข่เจ็บโหบักคือจบไผบ่คบงำเขารู้ญาติเอาของไผบ่ปองเว้นยาของกันเลยสักยาฮัด
ตั้งใจฟังเด็กนี่จะได้ก่อน มันเงี้ย
นาบาดเดียววันนี้อันว่าเบงตีบกว่างลูกนั่นน้ำอาดเลืองงางามปีไกวจัวริมตาบางไปเหลเวงตีบกว่างนึนเบอเตียวเอวบานปีน้องไกวโจลาซื้อเล็กเลจันปีไกวจัวเขียนกุมเซงซื้อเอาดุยเลจันยองยันตีเพียนดุยเวงตีบติมว่าเรานุ่งหยองกูมือบะมินซักขึ้นยังบะเสซับมินเข้าเสวานาบุญปียังมีใครเอามาใครเป็นสาวเมืองกุนเราเขาหยองเอาพุงเลยไม้เบาอยู่ตั้งใดจักเนากินยัดปันโตบนจักปุนดีตังเลเลสื่อเมืองเฮาสิบชนกันว่าพะเลใดทุ่งโลนกว่าปิติจุมบานปินตีอุงยานกว่างสนกวันปินตีปูก นาบาดเดียววันนี้มีถึงของปลูกความโหหักตั้งใบเขียนใจพร้อมตึงใบเลยกับยอดปัดขอดสิ่งตึงซ้ำกว่าปินติบยาดีมีตึงบุกขาลังอันว่าบุกขลานีมีสะสีนำวังใสสลาบมีกัดดีโคกาผาเตดเลจัน นาบาดเดียววันนี้พี่แกจะเอาแก้วเอวกุมจันสะเลเข้าไปสื่อเลจันหยองยัน
เออ
นักกาพื้นแผ่นผ่าโคนั้น
ไหวหัวลุงก็รู้ ไหวหัวลุงแล้วนะ
ขึ้นมีผิวเหลื่อมส่องใส เตอนี่ปีไกวจัวเปียงใสใจไปเลเวงตีบกว่างเมียนมือปีเก่าตันลาดจีจะไกวได้ตามไตตุ้ยมือปีไกววากาถาเลหือเสียงฟังดูจอด
อืมเขาเรียกว่ากระทะเด้อ ถ้ามีพี่มีพายก็ลักไปจะนี่ ไม่ได้ว่ากันนะ
นาบาดเดียววันนี้อันว่าปาลาวิสุทธิเสปตุเวนิปานก็เสด็จไปแล้วตั้งมนเก่าเส อันว่าจิตตลานะวิสุทธิเสปตุเวนิปานก็เสด็จไปเถี่ยมตั้งมนเก่าเส อันว่ากังขาลานะวิสุทธิเสปตุเวนิปานก็เสด็จไปเถี่ยมตั้งมนเก่าเส อันว่าปาดขึ้นนิปาตาวิสุทธิเสปตุเวนิปานก็เสด็จไปแถมตั้งโมนมีไว้เป็ดเซ
มึง อาบา ฮู้เป็นใจไม่ค่อย สามสิบห้าเสียวก็แล้วไป
นาบาดเดียววันนี้มันบาวินเวได้ตามออกกรรมฐานลงมันใจลุ่มโปงหน่อยปันคำอูใส่ที่ไหนเนอวันจางใหญ่หลาใครลู่ปิดปินธรรมาปีไกวเจนจาหือโตนางลู่จอดอันว่าประตูเข้าไปนอกประตูออกไปในมียาเจ้าก็ปีเอ๋ยมีมีอันว่าประตูเข้าไปนอกปันคำอายปืดไว้ก็มีอยู่ประตูเดียวกลางคืนเขียวพร้อมวันยามก็ใครปืดอันว่าประตูออกไปในไอฮับไว้ก็มีอยู่สองอันคือหากได้ปิ้นลู่ตันไว้ตามกันเลยสองแห่งอันว่าต่างสีสินมีไว้เพียงผ่านกลางเวงได้ชื่อว่าปทวีเตโจวาโยอะโปกีปินตั้งตั้งสี
เออพี่อีกนะ ก็ก่อยแม่ก่อยหุ่นตาหนึ่งใจไปดูตั้งสีก็หัน
นาบาดเดียววันนี้ปีบาฮับฮีเขียวปั้นจันเข่ากาดในใจ กำลากำขับปีลุงโลตีไหนอีดูเสียงขับเมตาปลอมแล้วก็ย่อมยศอูตึงไพจุมลายตีกังคุณเล่นายเก่าสัทธาเมหกเดี๋ยวละมายกออกตานว่าซ้ำตามออกในธรรมเดี๋ยวมาว่าตามกำดุยเวียงงามขเจดีบลิบหลุนตานสุดเร็วนางก้อยโจเอาเกี่ยวปันน้อยจัดอ่านวิสันดอนตามกวนจ้าออกทำเล่าตานมาตุกบ้านปีน้องก็เปิ้นได้พามาดูเกวนนักก้อยจักจุงเขียนเต่าในเวงตามไตจางใหญ่หลากกุนลูก้อยอูโอดมือหือมันจับไปหนังหึนเคอข้าวเก่าจังขับเถ่ากำเลี้ยวปืนเล่าจอดเมืองวันนี้ปีมาขับเจิมเสียงและบ่มีตียันออกจากบ้านลูกนี้ขอปบยาแถมสองสามวันหือหันนางและอียอดพี่ใครเว้นกอดขิวคบกันหือปอคุณเอิงตึง
พวกก่อยแล้วก่อยเอ้ย
หน้าบาดเดียววันนี้เมื่อที่ตามใจไอ้นอนเยิมเมเลินเปิ้นที่ว่าโหเงินลูกกับลาปีเบาวากำสังและปีเอ้ยวันกันว่าผู้ควันเสียงคึดหันยังที่ใครปันหรือลงยองอาดับคำนักกะปัดเนื้อไอ้เบาซื้อตอนไต่ตาเอา
เออ เป็นการอะไรทุกคนเนี่ย หวังอย่างเดียวก็เลยเนี่ย
หน้าบาดเดียววันนี้ปีของจิตใจเงาเล่เหมือนปอกมือเฮนำมานั่งหนียับน้องตาเสบดูกายเสว่าปิมดีไอคุณเลนายก็ใครเว้นกอดคอกึแก้มใครเบอร์นั่งอยู่แอมยอดน้องเมื่อตาอุ่นเหลือไฟ กันว่าเสียงเบอร์ไหนมาเลนอเดียวเว้ยวันปีก้อยปินโตป้าทุงไม้เยาวมวยตัวละกันได้นอนหุ่มผ้ายับน้องดินโนดแมวดำปันคำอายปีเจอเมื่อตีเปโหใจจำกันว่าไผเบาหันตีไหมกันว่าตีไหนมืดเละดำปีใครโจอีนางนอนลินปีใครหกหยุดเข่ากิ๊กกินปลาลานตึงโตหือมันขึ้นกับหุ่มโหเสียงและอีนางตอนไต มาตีตามทางไอเฮ็ดไอผ่าเสือโปหำกันว่าสองวันกันเหนือมันเหมือนเย็นวันเจิกซอยมาตีตามทางไอปันน้อยนอนดินกึกเต้า หือมันโหปอเยามันอาปาสากโบน หน้าบาดเดียววันนี้คือมันเสียงโป้ถุนใจหายเหมือนโกหันเสือวันนี้ปีมาเนาะเลเออตันยับนั่งและใจใหญ่ ตัวนี้ปีมาตามไต่ตันว่าแล้วก็มันเบาโป้หึงเจ็ดคำมาเฮาที่เขาเส้นไส้เมื่อเติมไกวมือขับเติมเกินยอดหลาและปิ้นตุยดอนตองเตอนี่เมืองยองเต้าปันคำไกวบอกออกจากนี่เมื่อแล้วก็ตัวไอเบาไหลปีหักหลายอดน้องเสียได้อยู่ไกลไกลใจ เอียก็ยังมี เลว
อะไรอะไรอยู่ เอาเงามาลอยๆเนี่ย